จะมารีวิวของเล่นกันนะคะ
หนึ่งสองสามดูอ่ะป๊าป๊าดูน้องฟาเรียยิงเลยโอ้โหมีมาลองยิงแล้ว เฮ้ยโอ้ ไปแล้วเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อ้าวสวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะเย้
เย้
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของเล่นกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะที่เรามีของเล่นก็คือปืนค่ะ แล้วก็เป็นที่ยิงธนูนะคะกับ เครื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะเครื่องบิน
อันนี้ได้มาจากกล่องสุ่มหรือเปล่าครับเนี่ย ได้จากกล่องสุ่มหรือเปล่าลูก
ก็แกะกันเลยไม่ใช่ค่ะไปซื้อมา
<laughs> ไปซื้อมา
แต่ว่าหนูไปสั่งของสุ่มมาแล้ว
อันนี้งบประมาณ อันนี้งบประมาณหมดไปเยอะมากเลยนะรู้ไหมลูก ป๊าป๊าจะบอกให้นะเนี่ยป๊าป๊าซื้อมาทั้งหมดเนี่ยหมดไปตั้งหกสิบบาทนะลูก โอ
ถูกจัง้แบบวะ
น้องฟาเรียเล่นใหญ่จังเลย <laughs> โอเคงั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวเพื่อนๆนะตามไปดูนะว่าน้อง
อย่าเล่น เพื่อนๆเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าหนูกับน้องนะคะจะ ยังไงนะคะ
จะเล่นจะได้อะไรบ้างเนาะเอาโอเค
เราไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวมาแกะกันเลยไปแกะกันเลย เดี๋ยวดูของน้องฟาเรียเป็นอะไรกันป๊าป๊าก็ดูหน่อยป๊าป๊าก็ดูหน่อยุ
อุ้ยสน ก
ป๊าป๊าก็ดูหน่อยป๊าป๊าก็ดูหน่อย
อาป้าตอบแบบนี้ให้หนูหน่อย
อ๋อเดี๋ยวน้องฟาเรีย
อืม
น้องฟาเรียยิงไปไหนแล้วลูก หายไปแล้วหนึ่งดอกลูก
คนไปนู่น
คนไม่รู้เดี๋ยวมาให้ป๊าป๊าก่อนอย่าเพิ่งใส่ตอนนี้น้องฟาเรียก็ได้ปืนมาเนาะน้องฟาเรียเรียกมาหาป๊าป๊าเลยเดี๋ยวน้องฟาเรียยิงไปที่กระจกตรงนี้นะนี่กระจกนี้
ยิงเลย
อ่าเดี๋ยวป๊าป๊าดูป๊าป๊าดูน้องฟาเรียยิงเลย โอ้โหติดเลย สุดยอดเลยน้องฟาเรียยิงลูกนั้น น้องฟาเรียเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นทันไหมน้องฟาเรียยิงมาอีกทีนึงเดี๋ยวน้องฟาเรียยิงเล็งปืนดีๆเล็งปืนดีๆเล็งปืนถือปืนดีๆน้องฟาเรียถอยมาอีก เอาถือปืนดีๆถือปืนดีๆยิงมือขวายิงมือขวาน้องฟาเรีย อ่ะ เอา เอา ต่อไปพี่ฟีนนะครับต่อไปพี่ฟีนเดี๋ยวนะครับพี่ฟีนเล็งปืนเล็งกระจกเล็งกระจกหนึ่งสองสาม เอาไม่ติดนะครับโอ้ยเอาไหมพี่ฟีนเอาไหมพี่ฟีนเอาไหมหนึ่งสอง สาม ไปแต่เชือกไปแต่เชือกนะลูกธนูไม่ยังอยู่กับที่ครับพี่ฟีนยิงใหม่นะพี่ฟีนจะยิงใหม่ครับ หนึ่งสองสาม อ้าวไม่ติดนะครับอ๋อน้องฟาเดจะยิงโชว์อีกทีหนึ่งน้องฟาเดยิงกระจกพี่ฟีนเอาก่อนหนึ่ง สองสาม โอ้ยไม่ติดเหมือนกัน น้องฟาเดจะยิงดูอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องฟาเดยิงดีๆเลยยิงเลยน้องฟาเดเล็งก่อนเล็งก่อนป๊าป๊าสอนว่าไงลูกยิงเลยยิงที่กระจก โอ้โห ติดเลยน้องฟาเรียยิงติดแล้วดูสิ นี่นะครับน้องฟาเรียยิงติดกระจกไปแล้วครับ เรามาดูว่าพี่ฟีนจะยิงได้ไหมเนาะเอ้า น้องอย่าดึงแรง <laughs> มันหลุดเดี๋ยวลูกเดี๋ยวป๊าป๊าใส่ให้ป๊าป๊าใส่ให้น้องฟาเรียกำลังจะยิงนะครับเล็งแล้วเล็งแล้วยิงหนึ่งสองสามยิงโอ้โหไม่ติดรอบนี้ครับ <laughs>
เพื่อนเพื่อนดูไหมน้องซื้อมาจาก ออฟฟิศ
โอ้ตอนนี้นะครับได้ปืนหนึ่งกระบอกแล้วก็คันธนูหนึ่งคันตอนนี้พี่ฟีนกับน้องฟาเรียยิงกันมันมากเลยครับพี่ฟีนกำลังใส่กระสุนนะครับ ยิงเลยพี่ฟีน
เดี๋ยวไม่ต้อง
ดูทางพี่ฟีนนะครับ พี่ฟีนกำลังยิงแล้ว เฮ้ยโอ้ ติดแล้วพี่ฟีนโอ้ยิงมั่นจังเลยพี่ฟีนโอ้พี่ฟีนจะยิงนะครับพี่ฟีนยิงดูนะ โอ้โหติดพี่ฟีนดูแทบไม่ทันเหรอถ่ายถือถือปืนเท่ๆหน่อยพี่ฟีนถือปืนเท่ๆหน่อย โอ้ย ก็คนมันเท่อะน้องน้องอยากหรือว่าอยากจะไฟเพื่อนๆ เอาโอเคน้องฟาเรียดึงเลยเอาไปเลยค่ะไปเลยไปเลยปล่อยเชือกเลยน้องฟาเรียปล่อยเลยเอาไปแล้วเครื่องบินบินไปแล้วโอ้ยเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์ พี่ฟีนก็กำลังยังฝึกอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยว พี่ฟีนกับน้องฟาเรียเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะ จะยิงป๊าป๊าได้ไหม
ยิงป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าก็เจ็บแลเพื่อนๆคนไหนที่อยากซื้อเนาะไม่ต้องไปซื้อของแพงเลยเนาะเนี่ยแค่ยี่สิบบาทเนี่ยได้มีทั้งปืนมีทั้งของเล่นซึ่งมันยิงแนะนำว่ายิงใส่
เจ็บป๊า ป๊าป๊าอ้วน ดูสิมัน
ยิงใส่กระจกเนาะ
มันต้องมีข้างล่างด้วย
วันนี้เราสามคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ไปไม่ก่อน
นะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
ฟ
ฟีนีฟาแฟมิลี่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรานะครับ
นฟ้าแฟมิลี่ ติดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เพื่อนๆจะเล่นโชว์เหรอโอ้โหไปแล้วเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ตั้งเลยตั้งต่อตั้งต่อดูไปถึงไหน อ๋อน้องฟาเรียจะดึงนะครับดึงแล้วไปแล้วไปเลยน้องฟาเรียไปเลยโอ้โหเฮลิคอปเตอร์บินไปแล้วเลี้ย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 วตกเอา